ความหมายความ รัก เริ่มสมัคร ฉันต้นณหน ไหน เริ่มพก หมอกลางว่างหัวใจ หรือเริ่มใน สมอง ตรองจงดี แรกจะเกิดเป็นไฉน ใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที่ ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตี ผู้ใด มี คำตอบ ขอบใจ เอ่ย ความเอ่ยความ รัก เริ่มสมัครฉันตนณหนไหน เริ่มเหาะ หมอกลางวางหัวใจ หรือเริ่มไหน สมองตรองจงดี แรกจะเกิดเป็นเช่นไหน ใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที่ ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตี ผู้ใดมีคำตอบ ขอบใจ เอ่ย ขอบคุณค่ะ
คุณซอ เป็นยังไงบ้างครับกับโชว์ในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ
มีกำลังใจมาไหมวันนี้
มีค่ะ
ไหนใครมาบ้างครับ
มีสามีน้องสาวแล้วก็ลูกสองคนค่ะ
โอ
เด้
น่ารักมากเลยครับ
็กๆเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
ค่ะ
อ้าวเริ่มต้นจากแม่เมาส์เชิญครับ
เก่งเพราะว่าเสียงเขาอ่อนหวาน เลือกเพลงได้เหมาะสมกับตัวเอง ชื่นชมที่ภาษาไทยเขาก็ปิดตัวสวยนะ
อืม
หลายคำทีเดียว
ครับ ใจเอ่ย
แล้วก็มันถ้าร้องจริงๆ มันไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเพราะเนื้อมัน4บรรทัดเอง ดูเหมือนง่าย แต่ไม่ง่าย อันนั้นจะทำให้เรามีทักษะในการร้องเพลงต่อๆไป ชื่นชอบนะคะที่คุณยืนร้องสวยงาม เพราะเพลงนี้สวยงาม ก็ขอให้คุณโชคดีลูก
ขอบคุณแม่เมาส์
ขอบคุณแม่เมา
ขอบคุณค่
ครับพี่
ครับ
ะ
โจ้เชิญเลยครับ
ก็ต้องบอกว่า ซอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ที่รู้สึกแต่ก็ตรงเรื่องความเอ่ยความรักอันแรกกับความเอ่ยความรักอันที่สองอ่ะอันที่สองเพราะมากมันพริ้วมากแต่เหมือนอันแรกเนี่ยมันยังแค่แบบมันยังตั้งหลักอยู่ว่าจะยังไงดีแต่ว่าเพราะว่าที่พี่พูดอย่างไงเพราะว่าตรงคำว่าณหนไหนอ่ะอันแรกอันที่สองอ่ะมันเป็นโน้ตที่มันเป็นโน้ตพริ้วอ่ะซึ่งหนูทำตรงเนี้ยให้ความสำคัญให้เวลากับตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้วมันเพราะมากตรงหน ไหนเนี่ยคือแบบมันที่เดี๋ยวกลับไปดูจะรู้ใช่ไหมแต่ว่าจั่วหัวเนี่ยความเอ่ยความรักเนี่ยมันต้องเปี้ยงเลยจบสวยจบตัวจบปิดหมดภาษาไทยใช้ได้ดีเลยนะครับก็เชียร์อยู่เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณพี่โจครับพี่กบครับ
ค่ะก็เห็นด้วยกับพี่โจ้นะคะสำหรับกบเองกบเห็นได้ค่อนข้างชัดถึงความแตกต่างระหว่างรอบแรกกับรอบสองคือรอบที่สองเนี่ยคือมั่นใจขึ้นมากท่อนแรกยังสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นความกังวล ดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า เสียดายว่าท่อนแรกยังมีความที่เราต้องลุ้นอย่างนี้ค่ะเวลานั่งฟังสิ่งที่กบชอบก็คือว่ายืนร้องแบบสง่างามเหมือนที่แม่พูดจริงๆแล้วกบก็ประทับใจในการที่เหตุผลที่จะมาในรายการนี้แค่จะส่งเข้ามาในรายการของเราก็กล้าพอแล้วแค่จะต้องไปฝึกฝนซ้อมเลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็มาแข่งขันในวันนี้ แล้วให้ลูกมานั่งดูแบบนี้กบรู้สึกว่าโอ้โหกบชื่นชม ความแม่ของแม่ทุกๆคนนะคะกบชื่นชมความแม่ของคุณซอด้วยขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณพี่กบครับพี่กันเชิญครับ
ก็จับได้ถึงความตื่นเต้นรู้เลยว่าตื่นเต้นมากคือรอบสองเพราะจริงๆอย่างที่เราได้ฟังกันนะครับเก่งมากแล้วก็จริงๆผมชื่นชมตั้งแต่รอบแรกที่คุณซอร้อง คุณใช้เทคนิคในการร้องแบบไทยไทยเดิมมาผสมกับร่วมสมัยได้ดีมากแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดได้ดีแต่สำหรับเพลงนี้นะครับ โดยรวมดีครับแต่ว่าอยากให้ความรู้สึกให้ความเพราะกับความหมายของเพลงให้มากขึ้นผมรู้สึกว่าคุณซอให้ความเพราะกับการออกคำแต่ว่าถ้าเพิ่มให้ความเพราะกับความหมายของเพลงให้มากขึ้น จะทำให้เพลงนี้ครับ มันงามด้วยคำพระราชนิพนธ์ที่เพราะอยู่แล้วแล้วเราให้ความหมายของเขามากขึ้นเนี่ยโอ้โหมันจะสวยงามมากๆแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดมากครับ
ขอบคุณพี่กันครับอาจารย์ครับ
ซ้อมไม่ได้ไม่สบายใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะ
เพราะว่าตอนซ้อมหนูดีกว่านี้เยอะเยอะเลยเพราะตอนซ้อม3รอบหนูดีหมดเลย แต่อาจจะด้วยความตื่นเต้นเนาะแต่เนื้อเสียงหนูดีมากเนื้อเสียงดีมากแล้วก็อยากให้ซอมั่นใจว่าคิดว่าลูกเขาคงภูมิใจในตัวซอในวันนี้นะครับถ้าเขาวันหนึ่งเขาเปิดมาเจอคุณแม่เขาร้องเพลงแล้วเป็นเพลงที่เพราะแล้วรู้เลยว่าซอร้องให้ลูกก็ขอให้โชคดีละกันซอ
ขอบคุณ
ขอบคุณจารย์หนึ่งครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
โล่งมากเลยค่ะตอนนี้
นะเอาเรามาถึงช่วงเวลาที่ต้องจับฉลากแล้วครับว่าใครจะได้ร้องต่อจากเราอยากให้ใครมาร้องต่อจากเราครับ
อยากได้พี่ทอมมี่ค่ะ
ไอ้ยะ
จะได้ใครอ่ะ
พี่ทอมมี่นะฮะดูซิสายนี้จะแม่นไหมนะฮะ อยากได้พี่ทอมมี่นะฮะ
ครับ
ได้น้องนานะครับ
โอเค น้องนานะจะหยิบเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในช่วงหน้าครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ TheGoldenSong เวทีเพลงเพราะซีซั่น7รอบ
36 คนสุดท้าย
พ
ปิดม่านเวที โอ้นี่เราหรือนี่ผิดแผกแหวกแนวชะไหน
เราเลือกเพลงยากเกินตัวของนานะไปสำหรับความรู้สึกของผม
มันเป็นครั้งแรกที่แบบ หนูได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ หนูมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำตอนนี้อ่ะ